เอาละครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUROKUNI นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ พัสดุก็มาอีกเช่นเคยนะฮะ กับครั้งนี้นะครับจะเป็นของค่ายสยามอินเตอร์นะครับ ที่ส่วนใหญ่ที่ผมสั่งก็จะเป็นเล่มต่อเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นเล่มต่ออ่ะมีเล่มใหม่ด้วยแต่ว่าผมก็ไปเจอผ่านๆนั่นแหละ ยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้รู้เรื่องเลย แต่แค่ประมาณว่าเออลองสั่งมาก่อนแล้วเราอ่าน ถ้ามันน่าสนใจผมก็จะเก็บนะครับผม โอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราไปแกะพัสดุกันเลยนะครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากครับ มันก็นิดๆหน่อยๆเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นเล่มต่ออือฮึส่วนใหญ่รอบนี้จะเป็นเล่มต่อนะฮะไม่ใช่ของใหม่อะไร แต่มันก็จะมีเล่มใหม่อยู่ แต่เราเดี๋ยวมาพูดกันเนาะโอเคครับผมเรียบร้อยนะฮะก็มีทั้งหมดห้าเล่มเนาะที่ผมสั่งมา มีเรื่องใหม่อยู่สามเนาะแล้วก็จะมีวันพีซนั่นแหละสองก็เดี๋ยวเรามาดูวันพีซก่อนโอเคครับสำหรับวันพีซเดี๋ยวผมเอานี่ก่อนแล้วกันเล่มที่หนึ่งร้อยแปดเนาะเล่มล่าสุดแล้วโอเคเล่มที่หนึ่งร้อยแปดเนาะโอเคไม่ต้องดูอะไรเยอะเดี๋ยวมันจะสปอยเนาะส่วนนี้ก็โปสการ์ดเนาะประมาณนี้ครับสำหรับวันพีซเล่มที่หนึ่งร้อยแปดเนาะพูดเยอะไม่ได้ครับเรื่องนี้ <laughs> ไม่อยากสปอยคนอื่นด้วยโอเคครับต่อไปก็จะเป็น One Piece Vivo Card เนาะ Booster Pack เอ่อผู้ปกครองด้วยความหวาดกลัว Don Quixote Family เนาะรู้สึกช่วงนี้จะมารัวๆเลยเนาะกับเอ่อเอ่อพวก Vivo Card เนาะโอเคอันนี้แต่ผมก็จับใส่เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ผมขออนุญาตแงะก่อนนะครับผมโอเคครับเรียบร้อยผมแงะเสร็จหมดแล้วนี่ฮะผมแงะหมดแล้วเท่าที่ดูซะส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นสมาชิกของ Don Quixote Family ทั้งหมดเลยโอเคครับก็ตามธรรมเนียมนะเดี๋ยวผมจะเอายัดเข้าแฟ้มเหมือนเดิมโอเคผมไปหยิบมาแล้วแฟ้มคนแรกก็จะเป็นโดฟามิงโกเนาะก็จะเป็นสองร้อย สองหกห้าอ่าตรงนี้พอดีเลยนะฮะโดฟามิงโกเนาะอืมอยู่ตรงนี้โอ้ต่อไปวิโอลาเปล่าวิโอลาแปดร้อยเลยเหรองั้นไปอยู่เล่มนั้นไปอ๋อเพราะว่าโดฟามิงโกมันโผล่มาก่อนเนาะพวกสมาชิกมันมาที่หลังเดี๋ยวเอามายัดไว้ตรงนี้แล้วกันของ volume สองเนาะโอเค แปดสามศูนย์ อันนี้ก็ต่อยาวไปเลยเนาะ วิโอลา แปดสามสาม คิรอส แปดสามสี่ เออ มันก็ยาวเลย เดี๋ยวจะ โจล่า แปดแปดห้า กาลิโอส เก้าศูนย์หนึ่ง เดลิงเจอร์ เก้าศูนย์สอง ชูก้า เก้าศูนย์สาม ชินยอพิง เก้าศูนย์สี่ มักไว เก้าศูนย์ห้า จี เหล่าจีฮะ เก้าศูนย์เจ็ด เดียมันเต้ เก้าศูนย์แปด เทโบ เก้าศูนย์เก้า พิก้า เก้าหนึ่งสี่ คันจูโร่ เก้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็ โรซินันเต้ครับ หรือโคราซอนนะ เก้าสองสี่ โอเค จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ เพราะตรงนี้สตุซี่จะเป็น หนึ่งพัน ละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมให้ไว้ตรงนี้แหละ โอเค ต้องไว้หลังสุดเนาะ อันนี้ โอเค เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Weevil Card เนาะ รอเล่มต่อนะครับ เพราะว่าเห็นช่วงนี้มันมารัวๆเลย สำหรับ Weevil Card เนาะ วันพีซหมดละ ประมาณนี้ครับ วันพีซ โอเคครับ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องใหม่มาได้ตั้งนานแล้ว แต่ผมเพิ่งมาลองซื้อมาอ่านดูนะครับ กับเรื่องคราเคนครับ เจ้าสมุทรคุกนรกนะฮะ ผู้เขียนก็เรื่องเดียวกันกับเรื่องสเลฟนั่นแหละ อาจารย์ทาคาฮิโร่ครับผม ก็สำหรับเรื่องนี้ ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดจะเก็บหรอก แต่ว่าพอไปเห็นรีวิวทางเพจสยามนั่นแหละ พูดถึงเนื้อเรื่องเนาะ อาจารย์ผู้แต่งเดียวกันกับเรื่องสเลฟ ผมก็เลย โอเค งั้นเราลองซื้อมาอ่านดู แต่ไม่รู้ว่าจะสนุกหรือไม่สนุกนะผม เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยอ่าน เพราะฉะนั้นก็ <laughs> ผมก็เลยพูดอะไรเยอะไม่ได้นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวขอลองแกะดูก่อนเนาะ โอเค ก่อนอื่นผมขอพูดเลยว่า โอ้โห เล่นแพ็คมาแบบนี้ ยับสิครับผม ยับสิฮะ เห็นนะผมไม่ได้คิดมากอะไร <laughs> เออ โอเค คิดว่าได้แล้วแหละ มันก็จะนิดหนึ่งเนาะ อืม นิดหนึ่ง โอเค ไม่เป็นไร โอเค ก็ประมาณเป็นแนวต่างโลกนั่นแหละ มีเด็กหนุ่มถูกอัญเชิญไปต่างโลกนั่นแหละ เออ ถูกอัญเชิญไปต่างโลก แล้วก็ได้ไปอยู่ตรงที่เป็นเรือนจำหญิง เรือนจำคุกสมุทรไหม ขออนุญาตดูชื่อนิดหนึ่ง ปราสาทคุกสมุทร ขอโทษครับ นั่นแหละ แล้วก็ต้องเหมือนกับว่าต้องช่วยเจ้าหญิงเนาะ ให้รอดจากการถูกประหาร ก็น่าจะคนนี้แหละเนาะ แล้วก็ไอตัวพระเอกเนี่ยมันก็ได้หลอมรวมเข้ากับพลังของเจ้าสมุทรคราเคน แล้วก็คือสามารถใช้ tentacle ไอหนวดปลาหมึกอ่ะเออสามารถใช้หนวดปลาหมึกเนี่ยเออเป็นพลังในการต่อสู้เนาะ แล้วก็เอาไปสามารถใช้อย่างอื่นได้อีกนะครับ ก็เราจะไม่พูดถึงเนาะ เออว่าเอาไปทำอะไร เออ ลืมไปตัวพระเอกก็ต้องปลอมตัวไปเป็นพัสดีด้วย พัสดีคุกเนาะ เออ เพื่อจะช่วยเจ้าหญิงออกมาจากคุกนี้ แต่ว่า ตัวพระเอกเนี่ยก็ต้องเจอกับนักโทษคนอื่นเหมือนกันเนาะ เพื่อแผนการพาหลบหนีฮะ ก็เลยต้องมีพลัง tentacle ในการสยบเหล่านักโทษหญิงคนอื่นๆเนาะ เออ ต้องมาดูว่า เอ่อ ตัวพระเอกเนี่ยจะพาองค์หญิงหนีออกจากคุกนี้ได้หรือเปล่า น่าจะเนื้อเรื่องประมาณนี้นะครับ ต้องขอโทษจริงๆที่ว่า เออ ผม ผมอ่านอ่านนี้แล้วก็มาสรุปนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ถึงอาจจะไม่ฟังไม่รู้เรื่องนะ แต่ว่า เออ มันก็จะเป็นเนื้อเรื่องประมาณนี้ครับ เรื่องนี้มันก็ สิบแปด บวกแล้วเนาะ สยามอินเตอร์คอมิกดาร์กนะครับ โอเค เราพูดไปซะส่วนใหญ่แล้วเรามาดูข้างในกัน อ๋อ นี่ ผู้คุมเนาะ ชิมิสุ คูมะ เออ ชื่อคูมะ เปิดหน้าแรกมาก็เจอเลย ขออนุญาตไปหลังจอแป๊บหนึ่งฮะ พืด เปิดหน้าแรกมาก็เจอ โอ้โห เลย โอเคครับ สำหรับ เรื่องคราเคนเนาะ ผมก็ลองอ่านๆดูแล้ว ก็ จะพูดไงดี <laughs> เอ่อ มันก็ สิบแปด บวกนั่นแหละเนาะ มีทั้ง ฉาก อ่า มีฉากโป๊เปลือย มีฉากเพศสัมพันธ์ เออ ขอใช้คำนี้แล้วกันนะ ความรุนแรงก็มีอยู่ สำหรับเรื่องนี้ก็ไม่มีเซ็นเซอร์เนาะ เห็นจะๆเลยพี่น้อง เอาเป็นว่าผมรอติดตามแล้วกันว่า เออ เนื้อเรื่องต่อจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าที่ผมซื้อมาก็เป็นเนื้อเรื่องที่อาจารย์ทาคาฮิโร่แต่งเนาะ เมื่อสเลปเราก็เก็บแล้ว เราก็เลยลองมาดูว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ สำหรับคราเคนเนาะ ผมก็พูดไปหมดแล้ว ก็มารอดูว่าเล่มต่อจะเป็นไงเนาะ โอเคครับ ต่อไปเนาะจะเป็นเรื่องที่ผมไปเห็นโดยบังเอิญแล้วกันนะครับ กับเรื่อง ศึกน้ำทิพย์แห่งมนตราเนาะ ผมก็ซื้อมาสองเล่มก่อน ต้องพูดกับว่าเรื่องนี้ก็เป็นสยามอินเตอร์คอมิกดาร์กเหมือนกันนะฮะ สำหรับเรื่องนี้ต้องเกริ่นก่อนว่าผมไปเห็นรีวิวของต่างชาติแล้วกันสำหรับเรื่องนี้เนาะ แล้วผมก็ search หาดูว่าเออบ้านเรามีไหม สรุปว่าบ้านเรามีนะครับของสยาม แต่ว่าตอนแรกผมว่าจะซื้อมาเช็คก่อน เวลาผมซื้อเช็คเนี่ย เช็คของผมก็คือผมจะซื้อเป็นอีบุ๊กเพื่อเช็ค ผมจะได้ไม่ต้องเออ เก็บเล่มเนาะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่เราสนใจมากนัก ผมก็จะได้ไม่ต้องเก็บเล่ม แต่ประเด็นว่าเรื่องเนี้ยมันไม่มีอีบุ๊ก ผมก็เลยเออสุดท้ายก็ต้อง ไปสั่งจากเว็บนะครับเก็บเป็นเล่ม แต่ว่าผมว่าจะสั่งหนึ่งเล่มเพื่อมาดูก่อนว่าเออเนื้อเรื่องเป็นไง แต่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ out of stock เกิดเหตุการณ์ที่สินค้าหมดชั่วคราวนะครับ สำหรับตอนนี้เล่มที่หนึ่งครับผมเล่มที่หนึ่งเลย มันจะ สินค้าหมดชั่วคราวทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเว็บหลัก ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee ทุกอย่างเลย สินค้าหมดเลย แต่ว่าผมไปเห็นอยู่ว่ามีมือสองขายอยู่ แต่คุณพี่จะขายให้ใครครับ ไอ้สี่ห้าร้อยอ่ะ เล่มหนึ่งสี่ห้าร้อยพี่จะขายให้ใครครับ ผมเออตายละผมก็เลยเอองั้นเดี๋ยวรอรอเล่มหนึ่งเออ restock เข้ามาใหม่ก่อน แต่ว่าผมก็กลัวเขาจะไม่พิมพ์เนาะผมก็เลย สรุปก็คือผมก็นี่ฮะซื้อเล่มสองมาก่อนเผื่อๆไว้เผื่อเผื่อได้รู้เนื้อเรื่องอยู่กับเล่มล่าสุดก็คือเล่มสิบสี่เนาะอันนี้คือมาล่าสุดเล่มสิบสี่ก็เดี๋ยวผมจะดูเล่มสองก่อนนะก็สำหรับเนื้อเรื่องเท่าที่ผมไปฟังฟังรีวิวมานะ เรื่องนี้เหมือนกันครับไปต่างโลกเหมือนกันโอเคนะเรียกว่าเด็กหนุ่มได้ไหมผมไม่มั่นใจว่าเป็นอายุเท่าไหร่ตัวพระเอกก็คือตัวพระเอกอะชื่อน่าจะชื่อวาตาริไคไม่ใช่ใครนะไม่ใช่ถามหาถึงใครนะสระไอคอควายครับวาตาริไคเอ่อได้ถูกเจ้าหญิงซากุระอัญเชิญไคเนี่ยเออขอเรียกวาตาริแล้วกันเดี๋ยวมันงง ตัวของวาตาริเนี่ยก็ถูกอัญเชิญไปเนาะแต่ว่าคอนเซปต์จะต่างจากโลกอื่นก็คือไม่มี skill ไม่มีอะไรเลยนะพระเอกธรรมดาเลยอะคนธรรมดาถูกอัญเชิญไปเลยอะไม่มี skill อะไรทั้งนั้นแต่ว่าไอตัวพระเอกมันก็สู้ไม่ได้เนาะคนธรรมดาจะไปสู้ไอพวกมีพลังพิเศษพลังอะไรไม่ได้อะ หรือไอพวกมีฝีมือฝีดาบอะไรเอาคนธรรมดาถูกเชิญไปอะเนาะเออมันก็สู้ไม่ได้เมื่อคับขันจริงๆอะตามคอนเซปต์ของชื่อเรื่องเลยครับน้ำทิพย์และเมื่อตอนนั้นครับเจ้าหญิงซากุระครับก็เปลี่ยนเปลี่ยนบุคลิกของตัวเองเนาะเป็นอีกตัวตนหนึ่งนั่นแหละตัวฉันอีกคนน่ะเออประมาณนั้นและตัววาตารินะครับพระเอกของเราเนาะก็ได้ดื่ม น้ำทิพย์จากเจ้าหญิงซากุระเนาะและพอตัววาตาริได้ดื่มน้ำทิพย์นั้นเข้าไปครับ ตัวของเขาก็จะกลายเป็น นักรบศักดิ์สิทธิ์เข้าไปต่อสู้เนาะแล้วจะเป็นเหตุการณ์ดำเนินต่อไปเนาะก็จะไปเจอองค์หญิงแต่ละที่ที่ผมชอบแอบสนใจนิดหนึ่งที่ผมฟังรีวิวนะที่ผมสนใจนิดหนึ่งก็คือตัวพระเอกอะวาตาริน่ะเออได้ดื่มน้ำทิพย์ร่างกายของวาตาริอะมันจะอีโวเปลี่ยนแปลงรูปร่างเหมือน monster เลยอะแล้วก็จะมีพลังระดับพระเจ้าโอ้โห แล้วเวลาไปเจอเจ้าหญิงคนอื่นๆอะไรเงี้ยที่มีพลังของเทพอะไรสักอย่างแล้วพอวาตาริเข้าไปดื่มน้ำทิพย์จากเจ้าหญิงแต่ละคนเนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปร่างผมว่ามันก็น่าสนใจนะคือผมอยากเห็นว่าแต่ละร่างมันจะเป็นยังไงอ่ะเออของวาตาริอ่ะแล้วก็ ต่างโลกในของเรื่องเนี่ย ผมมองว่ามันจะเป็นประมาณยุคกลาง มันยังมีพลังเวทแหละ แต่ว่าซะส่วนใหญ่จะเหมือนเป็นพวกกองทหารมากกว่า กองทหารวิทยาการวิทยาศาสตร์ อะไรประมาณนั้นแหละ น่าเสียดายที่ว่า ผมหาเล่มหนึ่งไม่ได้จริงๆ ใช่ซื้อมือสองไอ้สี่ห้าร้อยนั้นก็ไม่ไหว โอเค อุ้ยหน้าปก เป็นกระดาษอย่างนี้เหรอ เอ้ยผมชอบนะ ไม่เหมือนคราเคนเนาะที่มันจะเป็นแบบเนี้ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด แต่ว่าเรื่องศึกน้ำทิพย์มันจะเป็นงี้เนาะ มันจะเป็นเนิร์ดเนิร์ดตึ๊ดตึ๊ด อืมเออผมลืมบอกว่าเรื่องเนี้ยสาวๆ service ด้วย แต่ว่าเท่าที่ผมไปดูของรีวิวในไทยนะที่เขาซื้อเล่มแปลไทยอ่ะ ผมได้ข่าวว่าเขาจะเซ็นเซอร์นี่ เออ คนที่มาต่างโลก เขาจะถูกแทนว่าเป็นผู้มาเยือนเนาะ เออ วาตาริก็คือผู้มาเยือน ผู้มาเยือนโลกนี้อะไรเงี้ย เล่มแปลไทยของสยามก็จะมีเซ็นเซอร์เนาะเรื่องสับเรื่องนี้จะมีเซ็นเซอร์นะแต่ผมไม่มั่นใจว่าเล่มหลังๆจะเป็นไง เดี๋ยวผมขอดูเล่มล่าสุดหน่อย ก็จะเป็นเล่มสิบสี่เนาะ โอเคครับผมเช็คมาแล้ว คิดว่าเล่มแรกๆ ช่วงเล่มแรกๆหนึ่ง สอง สามอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ ก็ยังเป็นการเซ็นเซอร์อยู่ ส่วนเล่มหลังๆก็ไม่เซ็นแล้ว มันจะไม่เซ็นแล้ว ก็ถือว่าดี ก็สำหรับเรื่องนี้น่าจะประมาณนี้แหละ ผมก็พูดไปซะส่วนใหญ่แล้วเนาะ เนื้อเรื่องก็ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็อันนี้จะเป็นโปสการ์ดเนาะ เออ แล้วก็สุดท้ายนะครับ คลิปที่ผมเคยลงไปก่อนหน้านั้นที่ผมเคยพูดว่าไอ้กิจเกลือของค่ายสยามนี่แหละ ผมถูกรางวัลอันหนึ่งนะ แล้วก็ได้มาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ มันจะเป็นโปสการ์ดสามแผ่น ดาบพิฆาตอสูรที่เป็นฉบับโรงเรียนอะโปสการ์ดเนาะสามอัน อาจารย์ซาเนมิที่สอน ถ้าจะไม่ผิดคณิตศาสตร์ เออ คณิตศาสตร์ แล้วก็เหล่าเด็กนักเรียนเนาะ แล้วก็อาจารย์ เทนเกนที่สอนศิลปะที่ระเบิดห้องศิลปะตูมตามนะเนี่ยก็จะเป็นสามอันนะฮะ โปสการ์ดเนาะที่ถูกรางวัลเนาะ โอเค โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละ มาเช็คเอ่อมังงะเล่มต่อแล้วก็มังงะเรื่องใหม่นะฮะที่ผมสนใจเนาะเราติดตามกันนะครับว่าเล่มต่อจะเป็นอะไรเนาะสำหรับค่ายสยามอินเตอร์นะครับ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะสำหรับคลิปนี้เนาะครั้งต่อไปนะครับ ถ้าผมได้พัสดุอะไรมาอีกก็เดี๋ยวจะมาแกะกล่องกันใหม่เนาะแกะกล่องพัสดุกันอีกครั้งนะครับสำหรับเหล่าผู้ที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับ สามารถกดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ